ครับ ต่อไปเป็นของหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ สภาพการละลายได้นะครับ สภาพการละลายได้คือความเข้มข้นของสารละลายอิ่มตัว แสดงว่าไม่สามารถละลายได้แล้วนะครับ ณ อุณหภูมิที่กำหนดให้นะครับ อ้าว ทีนี้โจทย์ครูแชมป์ผิดนะ นักเรียนก็ต้องแก้ อ่า อันนี้โซเดียมคลอไรด์ อันนี้ถูกแล้ว อันนี้ถูกแล้ว โซเดียมไนเตรตมันมีสองอันใช่ไหมครูแชมป์พิมพ์ผิด นักเรียนก็เขียนไปเป็น โพ โพแทสเซียม ไนเตรต นะครับ นี่นะ แก้ แก้ตรงนี้ไปนะครับ แก้ไป แก้เป็นโพแทสเซียมไนเตรต อ่ะ ทีนี้เรามาดู เรามาดูกันว่า จากตารางที่หนึ่ง อุณหภูมิ หกสิบ องศา น้ำ สามร้อยห้าสิบ กรัม มีโซเดียมคลอไรด์ละลายน้ำอยู่มากที่สุดเท่าไหร่ เราก็เอามาแทนค่านะครับ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาซี ดูตรงนี้นะ อืม น้ำ หนึ่งร้อย กรัม มีโซเดียมคลอไรด์ มีโซเดียมคลอไรด์ละลายได้ สามสิบหกจุดศูนย์ กรัม นี่ไง นี่ไง ตรงนี้ไง นะครับ อ่ะ บรรทัดที่สองเทียบบัญญัติยางค์ น้ำ หนึ่ง กรัม จะมีโซเดียมคลอไรด์ละลายน้ำได้ สามสิบหกจุดศูนย์ คูณ หนึ่ง หาร หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย มาจากตรงนี้ครับลูก นี่ อ่ะ หน่วยเป็น หน่วยเป็นกรัม นะครับ น้ำ สามร้อยห้าสิบ กรัม มีโซเดียมคลอไรด์ละลายได้ ก็เอา สามสิบหกจุดศูนย์ ส่วน หนึ่งร้อย หนึ่ง เราไม่ต้องเอาแล้วเนาะ คูณ สามร้อยห้าสิบ นะครับ คูณ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เพราะฉะนั้น ข้อนี้นะครับ โซเดียมคลอไรด์ละลาย เอ้าไม่ใช่คูณสิขอโทษ พูดผิด อุ้ย ใหญ่เลย เอาใหม่ เขียนใหม่ อันนี้เป็น สามร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ต้องเท่ากับ นี่ ศูนย์ตัด ศูนย์ ห้า ห้า สอง สิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สอง แปด สิบหก เจ็ด อ่า สิบแปด คูณ เจ็ด ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หน่วยเป็นกรัม โซเดียมคลอไรด์ละลาย ละลายได้มากที่สุดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กรัม อ่ะ โอเคนะ มา เรามาดูข้อต่อไป จากตารางที่หนึ่ง ที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา นี่ ต้องดูตัวนี้ มีโซเดียมไนเตรต ช่องที่สอง นะครับ ละลายได้มากที่สุด ถ้าทิ้งไว้จนที่สารละลายอุณหภูมิลดลงนะครับ ยี่สิบ โซเดียมไนเตรตจะแยกออกมาจากของแข็งเท่าไหร่ มันอิ่มตัว มันอิ่มตัวไปที่ หกสิบ ใช่ไหม แต่พออุณหภูมิลดลงเนี่ย ไอ้ที่ ไอ้ที่ได้มาจาก สี่สิบ องศาที่ ที่หายมาเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้น อ่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนนะ ที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียส น้ำนะครับ น้ำ หนึ่งร้อย กรัม มีโซเดียมไนเตรตละลาย ละลายได้นะครับ โจทย์บอกว่าเท่าไหร่ นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์ กรัมนะครับ เราก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์น้ำ หนึ่ง กรัม มีโซเดียมไนเตรตละลายได้นะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์ คูณ หนึ่ง หาร หนึ่งร้อย นะครับ น้ำ สองร้อย กรัม มีโซเดียมไนเตรตละลายได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งไม่เอาแล้วเนาะ คูณ สองร้อย นะครับ ตัดไปชึบชึบชึบก็จะได้ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปด กรัม อ่ะ ทีนี้ยังไม่เสร็จ เรามาต้องมาดูว่าเมื่ออุณหภูมิลดลงอ่ะ เนี่ย เราจะต้องเอาค่าตัวนี้เนี่ยไปคำนวณอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ ทำเหมือนเดิมที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ น้ำ หนึ่งร้อย กรัม มีโซเดียม ไนเตรตนะครับ ละลาย ได้ หกสิบแปดจุดศูนย์ กรัม นะครับ น้ำหนึ่งกรัมทำเหมือนเมื่อกี้เลย ตืด หกสิบแปด จุดศูนย์คูณหนึ่งหาร ร้อยใช่ไหม อืม น้ำ สองร้อยกรัม มีโซเดียมไนเตรตละลายได้ หกสิบแปดจุดศูนย์คูณหนึ่งร้อย เอ้ยหาเอ้ยขอโทษส่วนหนึ่งร้อยหารสองร้อยแล้วก็ตัดไปชึบชึบชึบก็ได้ค่าทั้งหมด ร้อยสามสิบหก อ่ายังไม่จบนะ ต้องเอาสองค่านี้มาคำนวณกัน นะครับอ่ะ เพราะฉะนั้น จะ มี โซเดียม ไนเตรต แยกออกมา มันอิ่มตัวเนาะ แยกออกมาเราก็เอามาลบกัน สองสี่แปดลบ หนึ่งสามหกนะครับ ก็เท่ากับหนึ่งร้อย สิบสองกรัม ใช่ไหม ลองลบดูซิครูแชมป์ลบผิดหรือเปล่า นะ ลองเช็คดูนะ อ่า เพราะฉะนั้นเอาอันที่ได้ของอุณหภูมิสองอันมาคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงจะได้คำตอบที่แน่นอน อ่า เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไป